ครับเป็นพิธีพิธีสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะทั่วประเทศทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นส่วนท้องถิ่นระดับปกครองทั้งอำเภอและจังหวัดทั่วประเทศนะครับทำพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร พร้อมกันทั่วประเทศในวันนี้นะครับ ครับและต่อให้ทั่วถึงกันนะครับตอนนี้ขอไฟ ไฟสปอตไลท์ด้านข้าง ระดับลงนิดนึงครับ เพื่อให้เห็นภาพที่สวยงามนะครับพี่น้องพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่าน ทุกหมู่เหล่ามาร่วมกัน รวมใจเป็นหนึ่งเดียว จุดเทียนชัยถวายพระพรในวันนี้หน้าที่สวนสุขภาพเทศบาลลาดหญ้าของเรานะครับ
ไม่หันหน้าเลยหันหน้าปะครับ
จุดจุดเทียนต่อกันให้ทั่วถึงนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านหลังนะครับขอเรียนเชิญมาด้านหน้าเลยเดี๋ยวท่านนายกจะกล่าว ถวายราช สดุดีแล้วก็กล่าวนำถวายพระพรนะครับให้พวกเรา พร้อมเพรียงกันนะครับ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่าน นายก
อยู่ในคอม เจ็ดปีอยู่ในเจ็ดปีไปดูได้ที่คอม
หลังจากที่ท่านประธาน ได้กล่าว
เห็นชัด
ถวายราชสดุดีเรียบร้อยนะครับเราก็
ไม่เห็นเห็น เห็น
จะเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีหนึ่งจบแล้วก็สดุดีมหาราชาสองจบก็ให้พี่น้องทุกท่านได้ร่วมกันนับเปล่งเสียงนะเพื่อเป็นการถวายพระพรแด่พระองค์ท่านนะครับ